สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนถักแผ่นรองแก้ว เป็นลายกลีบดอกไม้รอบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะถักไว้ใช้รองแก้วน้ำสำหรับดื่มก็ได้ หรือใครจะถักสำหรับวางรองแก้วน้ำถวายหิ้งพระก็ได้เช่นกันนะคะ ดูเหมือนตัวแผ่นรองแก้วน้ำจะสวยงามอลังการ แต่ความจริงคือถักไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ วันนี้แม่ตาจะใช้เชือกฟอก ถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4 นะคะ ส่วนใครจะใช้ไหมชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ เริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมหรือทำเมจิกริงขึ้นมานะคะ ถักล็อกตรงนี้ไว้1ครั้งนะคะ จากนั้นให้ถักควักธรรมดาหรือถัก X วนไปรอบวงกลม 10 ครั้งนะคะ เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงปลายตรงนี้เพื่อให้วงกลมชิดเข้ามา ในแถวที่2เราจะถักวนไปเลยเป็นลักษณะการถักก้นหอยนะคะ ในแถวที่2เราจะถักหลักละ2ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะมาร์คขึ้นแถวใหม่ไว้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ จะได้เข้าใจง่าย แถวต่อไปแทงเข็มตรงหลักแรกนะคะ ถักลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ 1 2 เป็นการถักต่อเลยโดยไม่ต้องเชื่อมติดแถวนะคะ ถักมาจนครบรอบแถวก็จะได้ด้วยกันทั้งหมด 20 หลักนะคะ จากนั้นขึ้นแถวที่ 3 เราจะถักหลักละ 1 ครั้ง สลับกับการถักหลักละ 2 ครั้งนะคะ ถัก 1 ครั้งลงไปที่หลักแรกก่อน หลักต่อไปถัก 2 ครั้งนะคะ สลับกับการถัก 1 ครั้ง และ 2 ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเริ่มต้นแถวที่ 3 นะคะ เราก็ถักหลักละ 1 ครั้งสลับกับ 2 ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง ถักแบบนี้วนมาจนครบรอบแถวจนถึงตำแหน่งนี้นะคะ ในบางขั้นตอนที่ซ้ำกันแม่แต่จะขออนุญาตข้ามคลิปไปตอนที่ถักจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวที่ 3 แล้วก็คือตำแหน่งนี้นะคะ ต่อไปในแถวที่ 4 จะถักหลักละ 1 ครั้งต่อกัน 2 หลักสลับกับการถักซ้ำนะคะ ถักหลักเดียวๆ 1 2 และหลักนี้ก็จะถักลงไป 2 ครั้งนะคะ ถักหลักเดียวๆ 1 2 และถักซ้ำลงไป 2 ครั้งนะคะ แถวนี้จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวค่ะ เมื่อถักมาจนครบรอบที่ 4 แล้วนะคะ รอบต่อไปจะถักหลักเดียวๆ 3 ครั้ง สลับกับการถักซ้ำนะคะ 1 2 3 แล้วก็ถักซ้ำนะคะ 2 ครั้ง 1 2 ถักให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ 1 2 3 ถักซ้ำนะคะ ก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่ 5 ให้ถักด้วยหลักเดียวต่อกัน 4 หลัก 1 2 3 4 หลักที่ 5 ก็คือตรงกลางของหลักที่ถักซ้ำไว้นั่นเองนะคะ ถักลงไป 2 ครั้งในหลักเดียวค่ะ จากนั้นก็ถักหลักเดียว 4 ครั้ง และถักซ้ำลงไป 2 ครั้งในหลักเดียวนะคะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ต่อไปในแถวนี้เราจะทำฐานของ ตัวกลีบดอกแล้วนะคะ เราจะถักหลักเดียวๆแล้วมาทำโซ่ตรงกลาง ของหลักที่เราถักซ้ำไว้นะคะ 1 2 3 4 5 ถักหลักเดี่ยวๆมา 5 หลัก ตรงกลางของหลักที่เราถักคู่ไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ถักควักธรรมดาลงไป 1 ครั้ง จากนั้นให้ถักโซ่ต่อขึ้นไป 10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นให้กลับลงไปถักควักธรรมดาที่หลักเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปถักควักธรรมดาไปจนถึงหลักที่เราถักคู่ไว้นั่นเองนะคะ ก็จะได้ถักควักธรรมดาเดี่ยวๆ 5 ครั้งนะคะ ถึงตรงกลางของตำแหน่งที่เราถักคู่ไว้ก็ถักควักธรรมดา 1 ครั้ง ถักโซ่ต่อขึ้นไป 10 ครั้ง แล้วถักควักธรรมดาลงไปที่หลักเดิมนะคะ แบบนี้ ตอนนี้ได้ 2 กลีบแล้วนะคะ ก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักมาจนครบแถวนะคะ ตรงนี้ให้ถักควักธรรมดามาแค่3หลักนะคะ 1 2 3 ตรงนี้เราจะเริ่มทำกลีบดอกไม้เลยนะคะ ในการพันเข็มแล้วก็ถักพอ1คอลงไปบนโซ่นะคะ ถักพอ1คอหรือถัก F นั่นเองนะคะ ถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้ง ครั้งที่1แล้วนะคะ ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8นะคะ ถักขึ้นมา8ครั้ง จากนั้นถักโซ่4ครั้งนะคะ 1 2 3 4แล้วกลับมาแทงเข็มที่โซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยค่ะ จากนั้นให้พันเข็มแล้วถัก F ต่อไปอีก8ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วให้นับมานะคะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ก็ถักควักธรรมดาลงไปนะคะ ก็เสร็จ1กลีบนะคะ จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ถักซ้ำในรูปแบบของการถักกลีบแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวแม่แต่จะถักให้ดูเป็นตัวอย่างอีก1กลีบนะคะ พันเข็ม แล้วถักลงไปบนโซ่ ถัก F ลงไป8ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไป4ครั้ง 1 2 3 4 แล้วมาแทงเข็มที่โซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหม ดึงมาลอดห่วง แล้วถัก F ไป8ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็นับไป 1 2 3 นะคะ ถักกวักธรรมดา ก็ได้2กลีบแล้วนะคะ ตอนนี้ มาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เดี๋ยวข้ามไปเจอกันตอนถักครบทุกกลีบแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ถักมาจนครบทุกกลีบแล้วนะคะ กลีบสุดท้ายตรงหลักสุดท้ายให้เราเลื่อนห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวนะคะ แล้วก็ตัดไหมจบชิ้นงานได้เลยนะคะ เกี่ยวไหมกลับไปที่ช่องเดิม แล้วก็เก็บไหมที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้แม่แต่ทำมีขนาดใหญ่เลยนะคะ ใครที่อยากได้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถปรับแพทได้ สามารถประยุกต์ขนาดได้นะคะ แล้วก็จะทรงจัดกลีบให้สวยงามนะคะ ให้เขากลีบเขาแยกออกจากกันนะคะ ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาให้สองข้างเท่าๆกันนะคะ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ แผ่นรองแก้วลายกลีบดอกไม้ของเรา สวยงามน่ารักเลยนะคะ มีความอ่อนช้อย เพิ่มความหวานตรงนี้เข้าไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่แต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้แม่แต่ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่อง Chompu Handicrafts ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ